ผู้แบกของหนัก ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงของหนัก ผู้แบกของหนักและการแบกของหนักแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าของหนัก ภิกขุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั้นแหละ เรากล่าวว่าเป็นของหนัก อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเหล่าไหนเล่า คือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร และขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าของหนัก ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าผู้แบกของหนัก ภิกขุทั้งหลายบุคคลนั้นแหละเราเรียกว่าผู้แบกของหนัก เขามีชื่ออย่างนี้มีโคดอย่างนั้นตามที่รู้กันอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าผู้แบกของหนัก ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าชื่อว่าการแบกของหนัก ภิกขุทั้งหลายตัณหาอันใดที่ทำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัดเพราะอำนาจแห่งความเพลิน ซึ่งมีปกติทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ตัณหาในกาม ตัณหาในความมีความเป็น ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าการแบกของหนัก